สวัสดีครับ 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 วันนี้ก็มาเจอกันอีกนะครับ มีหลวงพ่อแดงมาฝากนะครับ เก่าๆครับ เปิดอยู่ที่500นะครับ500รวมส่งเก็บเงินปลายทางครับ นี่หลวงพ่อแดง เก่าๆครับเนื้อนวะนะครับ นี่ครับ เปิดอยู่ที่500นะครับตรงนี้ รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับส่งถึงหน้าบ้านท่านเลยครับ ครับพระเหมามานะครับเหมาบ้านเพื่อนมาครับ พระเหมามาหลายองค์ครับแบ่งปันกันไปครับแบ่งกันสะสมครับ ใครชอบ ก็โทรมาเลยครับ โทรมาได้ครับ 0817816577 ครับ 0817816577 นะครับโทรมาเลย ครับแบ่งปันกันไปสะสมได้เลยครับ500 บาทรวมส่งส่งถึงหน้าบ้านท่านเลยครับเก็บเงินปลายทางครับ ครับ องค์นี้เก่านะครับ รุ่นแรก03นะครับ2503หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ ฝากกดติดตามด้วยนะครับพี่ๆน้องๆพี่ป้าน้าอานะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ